ช่วงซุปสไตล์
วันนี้เนี่ยเราจะมาว่าด้วยเรื่องของความติ่งในการที่ชื่นชอบศิลปินแล้วเรามีวิธีการยังไงที่จะแสดงออกนะคะ อย่างแกรนเนี่ยต้องบอกเลยตอนเด็กๆนะคะ ไม่เคยบอกที่ไหนเลยเนี่ยบอกที่นี่ที่แรกนะคะ ตอนเด็กเนี่ยแกรนเคยเขียนจดหมายนะไปหาดาราคนหนึ่งที่ชื่นชอบมากนั่นคือพี่โด่งสิทธิพรรู้จักกันหรือเปล่าคะซึ่งตอนนั้นแกรนเด็กมากนะคะแล้วก็พี่โด่งเนี่ยตอบกลับมาด้วยตอนนั้นก็ดีใจมากเขียนไปกับพี่เกรซด้วยเขียนไปกับพี่เกรซแล้วก็แบบว่าโอ้เขาตอบกลับมาก็ดีใจชื่นชอบนะคะ พอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะชอบศิลปินญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างนี้นะ เราก็จะแบบว่าติดตามเวลาเขาทำอะไรทุกความเคลื่อนไหวก็จะเช็คข่าวในอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าเวลาเขามาเมืองไทยเนี่ยเราก็จะไปดูคอนเสิร์ตเขามีนั่งรถตามบ้างเบาๆ <laughs> เป็นบางกรณีนะคะ แล้วก็อย่างหรือว่าถ้าอย่างศิลปินไทยเนี่ยแกรนก็จะชอบพี่นิวพี่จิ๋วแกรนก็จะอุดหนุนเพลงพี่นิวพี่จิ๋วนะคะ ตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยนะ ทุกอัลบั้มเลยเป็น ซี ดี วี ซี ดี คาราโอเกะนะคะ แล้วก็จะโหลดเพลงแบบถูกลิขสิทธิ์หมดทุกอย่างเลย
ถ้าปลื้มมากๆเหรอครับ ผมเคยซื้อเอ่อโปสเตอร์วง Clash ครับมาติดไว้ที่ห้องนอน คือตื่นมาก็ก็เห็นวง Clash เลยอะไรเงี้ยครับ
คือผมเนี่ยชอบพี่เบิร์ดมากๆ แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานด้วย ก็ตอนแรกที่ได้ร่วมงานก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ผมเชื่อว่าทุกคนเจอคนที่ชอบก็คงอยากขอถ่ายรูปใช่ไหมครับ ผมก็เป็นคนนั้นเหมือนกันครับผม